สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันมาฆะนะครับ ก็เลย แวะเที่ยวพาแฟนเที่ยวคาเฟ่นะครับ ชื่อว่า คาเฟ่เปิดใหม่นะสวนฉันคาเฟ่นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านคุณหนึ่งเองห่างประมาณ 2-3 กิโลเองนะครับ ที่หนองปึงหนองปังนะฮะ โอเคบรรยากาศเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศมุมถ่ายจะสวยขนาดไหน มีอะไรน่าดื่มบ้าง มีอะไรน่าทานบ้าง ไปกันครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับ แล้วก็ ลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับนะ สวนฉันคาเฟ่นะครับ นะเป็นแนว เหมือนที่บ่อปลาทุกคนไปดูครับ เนี่ย มีต้นไทร ต้นสำสานะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ นี่ สวนฉันคาเฟ่ ผมว่าร่มรื่นดีนะทุกคน มีที่นั่งดี มีที่นั่งมุมต่างๆนะเป็นบ่อปลา ตรงนู้นก็มีเหรอมีสองที่เหรอ ตรงนู้นก็มีเหรอ นี่ pre-order ได้นะครับ สวนฉันคาเฟ่ เนี่ยร้านตรงนี้นะฮะ นี่มุมถ่าย มีอาหารปลาให้เรา ให้อาหารปลาด้วยนะฮะ นี่ บรรยากาศนะฮะ นี่ สวัสดีครับ มีอะไรบ้าง
ดื่มเลยค่ะ
ผมเอา กาแฟดำ
กาแฟดำอเมไม่หวานนะคะเป็นเย็นนะคะ
ไม่หวาน ครับไม่ ครับผม
ค่ะ ลูกค้าทานเป็นคั่วเข้มหรือคั่วกลางดีคะ
เอาเข้มก็ได้ครับ
คั่วเข้มนะคะ
ครับ
อเมริกาโน่ไม่หวาน
บรรยากาศในร้านนะ
ร้านมีสองโซนนะคะโซนด้านนี้จะเป็นโซนร้านอาหารค่ะ
อ๋อโซนนู้นเป็นโซนร้านอาหารอ๋อ
ค่ะใช่ ค่ะโซนนี้เป็นโซนคาเฟ่
อ๋อคาเฟ่
ถ้าลูกค้าจะสั่งอาหารสั่งตรงนี้แล้วก็ ออเดอร์จะไปห้องครัวแล้วก็จะมีพนักงานเข้ามาเสิร์ฟให้ค่ะ
อ๋อ ที่โซนนู้นนะครับ โซนร้านอาหาร โอเคเดี๋ยวซูมดู ในโซนร้านอาหารอยู่ตรงโน้นนะฮะ ตอนนี้เราก็หามุมนั่งก่อนนะครับ มีมุมที่นั่งหลายอย่างเลยนะครับ หลายรูปแบบเลยนะครับ นะมุมนี้สวยดี นะร่มดีนะครับ แล้วก็ตามต้นไม้นะครับ ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมนะจุดที่เรามานั่งจิบกาแฟกันนะครับ และทานอาหารได้นะครับ เป็นมุมใต้ต้นไม้นะครับ แต่มุมนั่งคนเดียวก็ได้นะทุกคน นั่งคนเดียวก็ได้ เป็นกลุ่มเป็นเพื่อนและได้หมดเลยนะครับ แต่ว่า มาเป็นกลุ่มมาเป็นเดียวนั่งได้ ทุกรูปแบบนะครับ นะร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ เปิดได้แค่ประมาณ 5 วันอยู่นะครับ ทุกคน มีโอกาสแวะมา เที่ยวมาจิบ กาแฟน้ำดื่มเย็นๆนะครับ และ ทานอาหารได้นะครับ โซนโน้นเป็นโซนอาหารนะครับ นะผมจะพาทุกคนไปเดินไปดู บรรยากาศต่างๆแล้วกัน อันนี้สวนนี่ลิ้นจี่นะ ใต้ต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่หรือลำไยลำไยหรือเปล่า นะครับ นี่นั่ง <laughs> โซนนี้น่ารักมากเลย นะ นี่ครับ นะโซนนู้นที่บอกนะครับ ก็เป็น โซนเป็นร้านอาหารนะครับส่วนอาหาร นี่ครับ แต่ให้ดู มีมุมกว้างๆมีต้นไผ่ นี่มุมกว้างๆนะครับ มุมทางนี้นะครับ เป็นมุม นะที่ทานอาหารสั่งอาหารกันนะครับ มี2โซน โซนสั่งอาหาร โซนคาเฟ่อยู่ตรงนู้นนะครับ ได้แล้วทุกคนนะฮะผมสั่งเอสเปรสโซ่นะครับนะกาแฟดำเอาง่ายกาแฟดำนั่นแหละไม่หวาน ช่วงนี้ก็กินแบบว่า ไม่อยากกินหวานนะฮะอ้วนนะฮะ ก็เลย สั่งเอสเปรสโซ่นะครับ บรรยากาศโดยรวมถือว่าเป็นร้านเล็กๆนะครับร้านเปิดใหม่เปิดได้แค่5วันเองนะทุกคน ใครมีโอกาสเนี่ยมานั่งจิบกาแฟได้นะครับบรรยากาศ ผมว่ามันไม่เล็กอ่ะไม่เล็กเหมือนกับที่เราเห็นในรูปตรงนี้นะครับแต่มีมุมที่นั่งถ่ายเนี่ยถ่ายรูป จิบบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศถือว่า ดีมากๆมีมุมนั่งโต๊ะใต้ต้นไม้ต้นใต้ลิ้นจี่ต้นไม้หลากหลายต้นนะครับแล้วก็ในร้านก็มีนะครับนะหรือถ้าจะทานข้าวก็ได้ก็อีกโซนหนึ่ง นะครับมี2โซนนะ เหมือนมีเป็นบ่อปลานะครับมีโซนข้างบนเป็นโซนอาหารส่วนตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่นะครับ โอเค มาเดี๋ยวด้วยกันนะฮะ นะครับแล้วก็เชิญชวนแล้วกันนะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านสวนฉันคาเฟ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะนะจบง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวไหนจะถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ สวัสดีครับ